คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตกับคนที่ล้มเหลว ต่างกันนิดเดียวค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น สมองของเขาจะบังคับให้ตัวเขาจำแต่เรื่องดีๆของตนเองเป็นหลักนะคะ โดยที่เรื่องไม่ดีเนี่ยจะจำได้น้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย แล้วเวลาเขามองคนอื่นเนี่ยเขาจะมองตัวเขาดีกว่าคนอื่น หรือเท่ากับคนอื่น จะไม่มองตัวเองแย่นะคะ มันเป็นมุมมองที่เขามีต่อตัวเอง เวลาใครมาว่าอะไรเขาเขาจะไม่จำลืมไปหรือเวลาเขาทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเขาจะจำไม่ค่อยได้นะคะ ส่วนคนที่ล้มเหลวเนี่ยสมองเขาจะมีกลไกป้องกันตัวทางอีโก้ที่น้อยนะคะ เวลาใครมาว่าอะไรเนี่ยเขาจะไม่สามารถสลัดออกจากจิตใจออกจากความคิดได้ แล้วจะจำแต่เรื่องที่ตนเองทำผิดพลาดนะคะ ทั้งๆที่เรื่องที่ตนเองทำดีมีมากมายเลย แต่เขาจะจำไม่ได้ เขาจะจำได้แต่เรื่องล้มเหลวของตนเอง จำซ้ำๆซ้ำๆและทำให้เขาเนี่ยยิ่งล้มเหลวมากขึ้น สาเหตุที่เป็นเช่นนั้นนะคะ เป็นเพราะว่าในวัยเด็กของคนที่ล้มเหลวเนี่ยโดนพ่อแม่และคนรอบๆตัวเนี่ยประจานและว่าซ้ำๆในเรื่องที่ทำผิดบ่อยๆ จนจำไว้ว่าตัวเขาเนี่ยสมควรที่จะได้รับการลงโทษแบบนี้ เขาเลยคิดว่าตัวเขาไม่ดีพอนะคะ สมองของเขาก็เลยมีโครงสร้างที่จำแต่เรื่องไม่ดีของตนเอง และนำไปสู่ความล้มเหลวในชีวิตค่ะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนโครงสร้างสมองใหม่เลยสำหรับคนที่มีโครงสร้างสมองที่จำแต่เรื่องไม่ดีของตนเอง ให้สะกดจิตตัวเองนะคะ แล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆ หาสมุดมาเล่มหนึ่งแล้วก็จดแต่เรื่องดีๆของเราลงในสมุดนั้น และจำซ้ำๆนะคะ ถ่ายรูปอะไรที่ดีๆ สวยงามเป็นประสบการณ์ดีๆในชีวิตของเรา รูปเราที่หน้าตาดี หน้าตาสวย หน้าตาหล่อ รูปที่เราเรียนจบได้รับรางวัล ประสบความสำเร็จนะคะ ใส่ลงในสมุดนั้นและดูซ้ำๆและพูดกับตัวเองทุกวันว่า ฉันเป็นคนดี ฉันสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ ฉันสมควรที่จะประสบความสำเร็จค่ะ เราต้องรักตัวเองก่อนนะคะ ถึงไม่มีใครรักเราเนี่ย ตัวเราคนหนึ่งล่ะค่ะ ที่เราต้องรักตัวเรา ไม่มีใครหรอกค่ะที่สมควรจะล้มเหลว สมควรจะถูกเกลียด เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้นะคะ มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน สมควรที่จะประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ ต้องรักตัวเองมากๆนะคะ พอคุณรักตัวเองแล้วคุณจะทำสิ่งดีๆให้ตนเอง และตัวคุณประสบความสำเร็จก็จะมีคนรักคุณมากมายค่ะ